ใต้ท้องทะเลสาบสงขลาที่กว้างใหญ่ มีนางเงือกน้อยชื่อนานิอาศัยอยู่ นานิชอบว่ายน้ำเล่นและสำรวจสิ่งแปลกใหม่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอสงสัยที่สุด สิ่งที่นานิสงสัยคือปลากระพงสามน้ำที่มีชื่อเสียง ทุกคนบอกว่ามันอร่อยที่สุด แต่ทำไมกันนะ นานิว่ายตามหาปลากระพงที่โตเต็มวัย เพื่อถามคำถามนี้ ไม่นานนัก นานิก็เจอปลากระพงตัวหนึ่งชื่อเมคา ที่มีเกล็ดสีเงินวาว เมคากำลังว่ายน้ำอย่างสบายอารมณ์อยู่ใกล้กอหญ้าน้ำ เมคาจ๊ะ นานิถามด้วยเสียงกระซิบใต้ผิวน้ำ ทำไมปลากระพงสามน้ำถึงอร่อยที่สุดในโลกเลยหรอ เมคายิ้มให้ด้วยความภูมิใจ อ๋อ นั่นก็เพราะบ้านของเราไม่เหมือนใคร เราอยู่ในทะเลสาบที่พิเศษ มีน้ำถึงสามแบบ ลองนึกดูสิ เราเริ่มต้นชีวิตในส่วนที่เป็นน้ำจืด เหมือนน้ำในลำธาร ร่างกายเราได้ฝึกความแข็งแกร่งในน้ำที่ใสสะอาดและเย็นฉ่ำตรงนั้น เมื่อโตขึ้น เราก็จะว่ายลงมาที่น้ำกร่อยตรงกลาง ที่น้ำเริ่มเค็มขึ้นนิดหน่อย เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ทำให้เนื้อเราแน่นและรสชาติกลมกล่อม สุดท้ายเราก็จะว่ายไปถึงปากทะเลสาบ ที่นั่นคือน้ำเค็มจริงๆ ความเค็มจากทะเลทำให้รสชาติของเราเข้มข้น ลุ่มลึก และมีเอกลักษณ์ นานิน้ำตาเป็นประกาย เธอเข้าใจแล้ว ว้าว รสชาติที่อร่อยก็มาจากประสบการณ์การเดินทางผ่านน้ำทั้งสามแบบนี้เอง เมคาพยักหน้า ใช่แล้ว ปลากระพงสามน้ำจึงไม่เหมือนใคร เพราะเราได้เรียนรู้จากสามน้ำในทะเลสาบสงขลาที่รักของเรานี่แหละ